ในดาวเคลมีแคนที่อยู่เหนือเส้นแบ่งของอดีต ปัจจุบัน อนาคต แคนนั้นคือโอราเคิลทิงแทงแคนแห่งคำพยากรณ์ที่ใช้พลังทำนายเพื่อปกป้องโลกใบนี้โอราเคิลทิงแทงก่อตั้งขึ้นโดยกลุ่มผู้หยั่งรู้ที่สามารถอ่านชะตาคัมภีร์แห่งอนาคต พวกเขาคอยเก็บรวบรวมข้อมูลจากทั่วโลก วิเคราะห์และทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น หัวใจสำคัญหลักของแคนนี้คือเหล่าเทพเจ้า ผู้เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของปัญญา และการมองเห็นอนาคต ไม่ว่าจะเป็น CEO อามาเทราสึเทพีแห่งแสงสว่าง ผู้สามารถมองเห็นเส้นทางของอนาคตได้ชัดเจนที่สุด และเป็นศูนย์กลางพลังพยากรณ์ทั้งหมดของโอราเคิลทิงแทงเทพธิดาจันทราผู้ควบคุมราตรีสุคุโยมิ ผู้เปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ และรักษาความทรงจำอันลึกสุดของโลกเอาไว้ เทพสงครามพิชิตสวรรค์ซูซาโนโอ เทพนักรบผู้ฟาดฟันอุปสรรคด้วยสายฟ้า เป็นกำลังหลักลงมือปกป้องอนาคต เมื่อคำพยากรณ์เตือนถึงภัยร้าย โอราเคิลทิงแทงไม่ใช่แค่สำนักพยากรณ์ แต่เป็นกำแพงสุดท้ายที่ปกป้องอนาคตของดาวเคล